สวัสดีครับผม GCG จากบริษัท BizzGrid Studio นะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Tutorial ที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับ Tutorial เดิมๆนะครับ ที่ไม่ได้มีแต่ Blender อย่างเดียวนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสอนการสร้าง Waiting Screen นะครับสำหรับ Live Stream ของผมนะครับ โดยการใช้ภาพถ่ายภาพเดียวนะครับ โดยใช้มือถือถ่ายห้องทำงานของผมเองนะครับ สิ่งแรกที่ผมต้องทำก็คือการ Duplicate Layer ขึ้นมานะครับ แล้วเพื่อจะให้ทำงาน Setting ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของผมตั้งชื่อว่า Cut Out แล้วกัน ตามชื่อฟิลเตอร์นะครับ Cut Out 1 นะครับ Cut Out 1 ซึ่งตอนนี้ครับผมจะแปลง layer นี้ให้เป็นSmart Object นะครับ เพื่อที่จะได้สามารถปรับแก้ Effect ได้ที่หลังนะครับ จากนั้นผมก็ไปที่ Filter นะครับ Filter Gallery นะครับ ก็จะใช้ Effect ที่ชื่อ Cut Out นะครับ ตามชื่อ layer ผม ซึ่งปกติแล้วเนี่ยค่า default ของมันนะครับ โดยทั่วไปของมันจะประมาณลักษณะอย่างนี้นะครับ จะทำให้ภาพของเราเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับเอฟเฟกที่เราต้องการอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าจุดสำคัญก็คือว่าเราจะต้องกำหนดว่าจะให้มันเห็น detail เยอะหรือน้อยนะครับ number of level เนี่ยยิ่งน้อย detail ภาพเราก็จะหายไปเยอะ ถ้ายิ่งเยอะ ข้อมูลเราก็จะกลับมาเยอะนะครับ ผมไป 7 หรือ 8 เลยก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนจุดสำคัญก็คืออันนี้ครับ simplicity นะครับคือเรื่องของ level ของเส้น ถ้าน้อยขึ้นมาเนี่ย มันก็จะใกล้เหมือนภาพเดิม original ถ้าเกิดเยอะก็จะแตกเป็นกราฟิกอย่างนี้เลย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่นะครับ ส่วนนะฮะหัวข้อที่3นะฮะคือ Face Fluidity นะครับ ก็คือเรื่องของการหักเหของเส้นนะครับ อยากจะให้มันเป็น basic อย่างนี้ หรือจะให้มันมีเส้น detail เยอะขึ้นนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบแค่1นี่แหละครับ แล้วผมก็อาจจะเริ่มปรับ detail สักประมาณ8ประมาณอย่างนี้ก่อนนะฮะให้เป็นกึ่งการ์ตูนอย่างนี้หน่อยเดี๋ยวผมกดโอเคนะครับ เราก็จะได้ Smart Object ขึ้นมาอันนี้นะเราจะมาเริ่มทำนะครับ เพิ่ม detail ให้กับรูปของเรานะครับของเราก็คือผมก็ duplicate ไอ้ cut out 1นี่แหละครับ ที่เป็น Smart Object โดยการลากลงมานะครับ ที่ไอคอนนี้ ตั้งชื่อว่าเป็นนะครับ LV2 นะครับ หรือ cut out 2ก็ได้ครับ หลังจากที่เรา duplicate ขึ้นมานะครับ เราก็เข้าไปปรับ Smart Filter ตรงนี้ก่อนนะครับ double click 2ครั้งก็ได้นะครับ ที่ Filter Gallery ครับ กดมันขึ้นมา double click เราก็สามารถเพิ่ม detail ของภาพมากขึ้นโดยการลด Simplicity ลงนะครับ อาจจะให้เริ่มเห็นลักษณะหน้าจอเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ผมก็กดโอเค ปั๊บ จะเห็นว่าตอนนี้ครับ layer cut out 2กับ1เนี่ยมันทับกัน ผมไม่ต้องการให้มันทับกันขนาดนี้ ผมต้องการ ที่จะกำหนดพื้นที่ของมันได้นะครับ โดยการใช้ นะครับ layer mask ตรงนี้นะครับ แต่ผมจะให้มันกลับด้านก่อนนะครับคือปกติถ้าใส่กดครั้งแรกเนี่ยจะเป็นสีขาวก็คือเห็นเป็น ตัว layer 2นี่แหละครับ แต่ถ้าเกิดผมกด alternate ค้างไว้แล้วกด layer mask มันจะกลายเป็นสีดำซึ่งก็จะเป็นการซ่อน cut out 2นะครับเห็นอันล่างเป็น 1 นะครับ อันนี้ไป คราวนี้ผมก็สามารถใช้ pen tool นะครับ สีขาวนะครับ ในการ paint detail กลับมา ผมอยากจะให้ ภาพ ตรงจอเนี่ยชัดขึ้น ผมก็จะ paint ซึ่งตรงนี้เราเลือกปากกาได้นะครับให้ปากกาเป็นฟุ้งก็ได้ นะครับเริ่มเห็นมี detail บ้าง ตรงคอมพิวเตอร์เนี่ยเริ่มเห็นเป็น กราฟิกอะไรหน่อยนะครับ จอได้เห็นชัดขึ้น คีย์บอร์ด เห็นขึ้นมานิดนึง นะครับ เห็น detail ของขึ้นมานิดนึง นะครับ เห็นเมาส์อะไรหน่อยนึงอะไรประมาณนี้ นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เราได้ detail 2ที่พอใจแล้วนะครับ เราก็ duplicate ของ cut out 1มาอีกทีหนึ่ง นะฮะ เอาไปอยู่ข้างบนนะครับ ตั้งชื่อว่าเป็น cut out 3 คราวนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะนึกขั้นตอนออกแล้ว ผมจะทำอะไรต่อไป ผมก็จะไปปรับเรื่อง detail ให้มันมากขึ้นนะครับ ใน Filter Gallery นะครับ อันนี้ผมก็จะให้แบบ แทบจะเห็นเกือบ 100%แล้ว นะฮะประมาณอย่างนี้นะครับ เห็นคอมพิวเตอร์เยอะขึ้น ทำเหมือนเดิมครับ หลังจากที่เราสร้าง detail เยอะนะ เราก็สร้าง layer mask ที่เป็น invert สีดำขึ้นมา แล้วเราก็paint สีขาวลงไปในนี้ครับ ว่าผมอยากจะให้ตรงนี้เยอะขึ้น อีกนิดนึงอาจจะเข้มไปนิดนึง อาจจะลด opacity ลงนิดหน่อย นะครับ ใหญ่ขึ้นนิดนึงให้มันฟุ้งบางๆเริ่มเห็น อะไรบ้างนะครับ เห็น background นิดนึง แต่ไม่ต้องเห็นหมด เห็นคอมพิวเตอร์เยอะขึ้น เห็นว่าเป็น CPU เห็นเมาส์เยอะขึ้นนิดนึง เห็นโต๊ะ detail ขึ้นมาหน่อยนึง นะครับ เห็นหน้าต่างเนี่ยนะครับ เห็นหน้าต่างเนี่ยเริ่มกลับมาเป็น detail มากขึ้น ครับ ครับประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ย แค่เทคนิคง่ายๆอย่างนี้ครับ เราสามารถสร้างภาพ นะครับ จากภาพถ่ายทั่วไปเนี่ยกลายเป็นภาพกึ่งดิจิตอลกราฟิกได้ง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาที่ Blender นะครับ เพื่อมาขึ้นโมเดลตามรูปแบบห้องแบบคร่าวๆนะครับ เพื่อที่จะได้สร้างแสงเงาออกมาจากหน้าต่างสาดเข้ามาในห้องนะครับ ผมก็มาที่กล้องนะครับ แล้วก็โหลดภาพที่เราสร้างตะกี้นะครับ เพื่อให้เป็น background ของกล้องนะครับ แล้วผมก็จะสร้างโมเดลแบบง่ายๆขึ้นมาอันนึงนะครับ แล้วจะเห็นว่าตอนนี้ครับกล้องของผมเนี่ยนะครับ ผมได้ทำการวางตำแหน่งกล้องให้ตรงกับ perspective ของภาพแล้วนะครับ จะสังเกตดูว่าตอนนี้ object ที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยมี perspective ค่อนข้างตรงกับภาพที่เราทำขึ้น จากนั้นผมก็ค่อยๆ ดัดโมเดลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็นโมเดลอย่างง่ายๆนะครับ ให้มีลักษณะคล้ายกับ object ที่อยู่ บนโต๊ะของเรานะครับ เช่นทำโต๊ะ ทำคีย์บอร์ด ทำ ตำแหน่งจอ แล้วก็ทำเครื่องคอมพร้อมเก้าอี้นะครับ ผมขออนุญาตเปิดไฟล์ที่ทำเสร็จแล้วเพื่อให้ tutorial นี้ไม่นานเกินไปนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ไฟล์ของผมเนี่ยที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย ตำแหน่งโมเดลเนี่ย จะมีตำแหน่งใกล้เคียงกับรูปที่ทำไว้ทั้งหมด โดยผมจะให้ความสำคัญกับบริเวณหน้าต่างมากที่สุดนะครับ เพราะว่าจะเป็นจุดที่แสงสาดเข้ามาในห้องนะครับ จะเห็นว่าในซีนผมเนี่ยผมได้ทำไฟไว้ 2 ดวงนะครับ ดวงหนึ่งเป็น Area Light นะครับ อีกดวงหนึ่งเป็น Spotlight นะครับ ซึ่ง Area Light ก็จะเป็นแสงที่แทนจากแสงภายนอกทั่วไป ส่วน Spotlight จะเป็นแสงที่สาดเข้ามาในห้องนะครับ โดยผมจะทำการเซตประมาณนี้นะครับ จุดสำคัญที่สุดก็คือทำการเซต keyframe นะครับ ให้ไฟนะครับวิ่งจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าผมทำการ set shade ในห้องนะให้เป็นสีดำหมดนะครับ แล้วก็แสงไฟเป็นสีขาวเท่านั้น เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ก็คือลักษณะแสงนะครับ เพื่อที่จะเอาไป composite หลังจาก render เสร็จแล้วนะครับ หลังจากผมเซต render path แล้วนะครับ ผมก็มาเช็ค frame rate แล้วก็เซตไฟล์เป็น PNG นะครับ ก็ไม่ต้องให้คุณภาพสูงมากนะครับ แล้วเราก็ render มันออกมาเลยนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาต fast forward วิดีโอนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปเริ่ม composite กันในโปรแกรม After Effects นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าเราจะเอาแสงที่ render แล้วมาใส่ในงานยังไงนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตเปิดไฟล์ที่ผมได้ทำการ composite ไปคร่าวๆบ้างนะครับ มีการจัดแสงจัด glow นิดนึงเพื่อความสวยงามนะครับ ตามโจทย์ที่เราต้องการไว้ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการ import ไฟล์ที่ render มานะครับ จากนั้นก็ลากลงมาที่ comp เราได้เลยนะครับ ผมจะเอาไว้ที่บนสุดนะครับ แล้วก็จะมาใช้ Blend Mode นะครับ ในการ Composite กันนะครับ ผมจะลองใช้ Skin ดูก่อนนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันบางไปเนี่ย ผมอาจจะลองเปลี่ยนเป็น Add นะครับ จริงๆ ตอนนี้นะครับอาจจะลองเล่นหลาย ๆ โหมดดูนะครับ โดยการใช้shortcut Shift บวกลบนะครับ เพื่อให้ดูว่า Blend Mode อันไหนนะครับ เป็น Blend Mode ที่เราพอใจนะครับ โดยผมจะเริ่มใช้ Blend Mode Soft Light ก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ Layer นิดนึงนะครับ เพื่อให้เราจะไม่สับสนในการทำงานนะครับ จากนั้นผม Duplicate Layer เดิมขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมด Add นะครับ เพื่อให้แสงมองเห็นชัดขึ้นนะครับ การใช้ layer เดียวกันผสม Blend Mode นะครับ เป็นการดึงลักษณะเด่นของมันออกมาชัดขึ้นได้นะครับ แล้วเราก็ปรับ opacity นะครับ ทั้ง2 layer ให้เข้าหากันนะครับ จนพอใจนะครับ ได้แสงที่เราต้องการแล้วเนี่ย ผมก็จะไปทำการแต่งเพิ่มนะครับ โดยการเพิ่มพวก glow นะครับ ในตำแหน่งต่างๆนะครับ เช่นจอนะครับ ให้มีการกระพริบ สามารถใส่ keyframe ได้นะครับ มาดูที่เรื่องของแสงอีกทีนะครับ เพราะผมยังรู้สึกว่าแสงเนี่ยยังเด่นไม่พอนะครับ ผมก็เลยอาจจะลองใส่พวก glow effect นะครับทำให้มันเด่นขึ้นมาอีกนะครับ ให้มันเหมือนแสงเนี่ย สาดออกมาจากข้างนอกแรงๆเลยนะครับ แล้วผมก็ ลองปรับค่าต่างๆนะครับ ให้มันดูสมจริงขึ้นนะครับ แล้วจากนั้นผมก็จะมาย้อมสีแสง ของเรานะครับ ให้มีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับ โดยการไปปรับโหมดต่างๆใน Glow นะครับ เช่นผมจะลองเปลี่ยนสีนะครับของ Glow นะครับ ให้มีสีอมแดงม่วงนะครับ ซึ่งผมอยากจะได้ธีมความรู้สึกเนี่ยเหมือนเป็น ไซเบอร์พังนิดๆนะครับ หลังจากที่ผมปรับทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาปรับสีโดยรวมสุดท้ายนะครับ โดยการ ใช้ adjustment layer นะครับ แล้วก็ใส่ตำแหน่งให้อยู่บน footage นะครับ แล้วก็ใส่สีย้อมลงไปนะครับ โดยผมจะใช้ curve นะครับ ในการปรับนะครับ ซึ่งผมอยากจะให้มันออกอมม่วงๆ นะครับ น้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะครับ ตามที่ผมแจ้งไว้ว่าผมอยากได้อารมณ์แบบไซเบอร์พังก์นิดนึง หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใช้ Mask Tool นะครับ มากำหนดพื้นที่นะครับ เพื่อจะไม่ให้สีที่ทำลงไปเนี่ยโดนทุกส่วนในฉากนะครับ ปรับตั้งทุกอย่างแล้วนะครับ ผมก็จะลอง ใส่ Hue and Saturate นะครับ เพื่อจะเปลี่ยนโทนสีอีกรอบนึงนะครับ ซึ่งผมจะให้สีเนี่ย มันผสมกลืนกันมากขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไปว่าตอนผม Import แสงที่ render มาจาก Blender เนี่ย ผม Import มาที่ 15 เฟรม per sec นะครับ ให้ลักษณะภาพมีความ skip frame นะครับ ซึ่งให้ลักษณะเหมือน แอนิเมชันการ์ตูนนะครับ หลังจากนั้นผมสังเกตว่าแสงที่ render จาก Blender เนี่ย มีความที่ ไม่ตรงตำแหน่งกับภาพของเรานะครับ ผมเลยทำการ rotoscope ตรงนั้นขึ้นมานะครับ เพื่อแยกส่วนเฉพาะตรงนั้นออกมา ทำให้เราสามารถแก้ไขได้ ผมจะใช้ plugin ที่ชื่อ Liquify นะครับ ซึ่งอยู่ใน Distort นะครับ เพื่อทำการดัด ภาพนะครับ ให้ตำแหน่งแสงของเราเนี่ย ตรงกับเก้าอี้ในรูปมากขึ้นนะครับ หลังจากแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการปรับแต่งอะไรอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้ ภาพสุดท้ายออกมาตรงกับภาพที่ผมต้องการนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำการนะครับเปลี่ยนรูปในจอภาพนะครับ โดยการสร้าง Solid Layer นะครับออกมานะครับ โดยผมจะใช้สีเป็นสีเขียวนะครับ หลังจากที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการปรับ Perspective ของ Layer นี้นะครับ ให้ตรงกับจอเรานะครับ โดยการใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า CC Power Pin นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปกำหนดจุดทั้ง 4 จุดของจอเรานะครับ โดยหลังจากกำหนดจุดเสร็จแล้วนะครับ ปลั๊กอินจะแสดงเส้น Perspective ให้เราดูนะครับ ว่าเราภาพเนี่ยตรงกับที่เราต้องการหรือยัง จากนั้นก็ลองเปิด layer ขึ้นมาดูนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้จอเราเนี่ยมีสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็น Solid Layer ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการปรับตำแหน่งของภาพนะครับ ใน Effect Power Pin นะครับ ให้มีตำแหน่งตรงกับจอเรามากที่สุดนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการ Pre-comp Layer นี้นะครับ เพื่อให้เราสามารถจะใส่ภาพอะไรที่เราต้องการ หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาต Fast Forward Video อีกรอบนะครับ เพราะผมจะต้องการทำ เอฟเฟกต์เดียวกันเนี่ยกับจอเล็กนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ Import นะครับ ไฟล์ที่เราจะใช้มาแปะแทนจอเรานะครับ ซึ่งจะเป็นโลโก้ Office นะครับ แล้วก็เป็นภาพหัวข้องานออนไลน์ที่จะทำนะครับ หลังจากที่เรา Import เข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถนะครับ เอาภาพที่เราทำเนี่ยไปใส่ใน Pre-comp เราได้เลยนะครับ การ Pre-comp ก็เหมือนเอา layer ที่เราทำขึ้นเนี่ยไปใส่ในกล่องใสๆนะครับ ถ้าเราเอาอะไรไปใส่ในกล่องนั้น ข้างนอกเราก็จะเห็นเป็นเหมือนเดิมนะครับ ตามลักษณะที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ว่าจอเราเนี่ยมีรูปโลโก้ของ Office ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็จะพยายามสร้างแสง glow ของจอขึ้นมานะครับ โดยการ Duplicate Layer Pre-comp ของเรานะครับ แล้วย้ายไปอยู่ข้างหลัง layer เดิมนะครับ แล้วก็ใส่ Effect Blur นะครับ เมื่อไหร่ที่มันเบลอนะครับ มันก็จะเหมือนกับเป็นแสง glow อยู่ข้างหลังนะครับ อาจจะต้อง scale layer ที่อยู่ข้างหลังให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ปรับเบลอนะฮะจะเห็นว่ามันจะกลายเป็นแสง glow นะครับ แล้วผมก็เข้าไปใน Pre-comp นะครับ ไปปรับภาพของเราให้มีความทึบขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันไม่สว่างเกินไปนะครับ โดยเราจะต้องมี layer สีดำไปรองอยู่ข้างหลังนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเพื่อความสมจริงนะครับ ผมก็จะ duplicate นะครับ layer จอของเรานะครับ โดยการย้ายตำแหน่ง corner pin นะครับ ให้มาอยู่ตรงคีย์บอร์ดแทนนะครับ เพื่อผมอยากจะให้แสงบนจอเนี่ยมากระทบที่คีย์บอร์ดด้วย โดยใช้วิธีนะครับ ปรับ blur ปรับ opacity นะครับ เพื่อให้ภาพเนี่ยกลายเป็นแสงอยู่บนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็อาจจะต้องปรับ Blend Mode ช่วยด้วยนะครับ เพื่อให้แสงนะครับเข้าไปกลืนกับ footage เดิมนะครับ นั้นผมก็ทำเทคนิคเดียวกันนะครับ กับอีกจอนึงนะครับ ตอนนี้งานของเราก็เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังรู้สึกว่าภาพมันนิ่งไปนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมจะทำให้พัดลมนะครับ ในเครื่องคอมเนี่ยให้มีการเคลื่อนไหวนะครับ โดยการใช้ footage ที่ถ่ายจากคอมพิวเตอร์จริง ๆ มาใส่แทนนะครับ ผมทำการ Import Footage นะครับ ภาพพัดลมคอมพิวเตอร์นะครับ ลงมาแล้วก็เอามา comp อยู่ข้างบนสุดนะครับ จากนั้นผมก็ทำการ rotoscope นะครับ เอาเฉพาะใบพัดมันออกมานะครับ ซึ่งหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถจัดตำแหน่งนะครับ ให้ใบพัดเนี่ยไปอยู่ตรงกับตำแหน่งใบพัดบนภาพกราฟิกเรานะครับ เมื่อวางตำแหน่งนะครับตรงแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องมาทำต่อไปนะครับ ก็คือไปที่ Footage Interpolate นะครับ และไปปรับวิดีโอนี้นะครับ ให้เหลือ 15 เฟรม per sec นะครับ เพื่อจะให้ภาพวิดีโอเรานะครับ มีความ skip frame เหมือนแอนิเมชันซึ่งเป็นโจทย์เดียวกับที่เราแก้ค่า frame rate ของภาพแสงที่ render จาก Blender นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ทำการแก้สีพัดลมนี้นะครับ โดยการใช้ Hue and Saturate นะครับ เพื่อให้สีเนี่ยตรงกับ footage เรานะครับ โดยการใช้ Hue and Saturate นะครับ มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถ set keyframe ได้นะครับ พอผมปรับทุกอย่างแล้วนะครับ ผมสร้าง adjustment ขึ้นมา แล้วก็ใส่ Hue อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อตอนเนี้ยผมจะทำการ set keyframe นะครับ ในค่าของ Channel Hue นะครับ โดย Channel Hue เนี่ยจะมีค่าเริ่มต้นตั้งแต่ 0 จนถึง 360 นะครับ ผมก็จะทำการ set keyframe เฟรมแรกและเฟรมสุดท้ายนะครับ ให้มันครบ 360 พอดีนะครับทำให้เราได้เอฟเฟกต์แสง RGB Glow นะครับ ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ซึ่งจะเหมือนคอมพิวเตอร์จริง ๆ นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำการ mask ในส่วนของ RGB ที่โน้ตบุ๊กผมเหมือนกันนะครับ เพื่อให้เอฟเฟกต์เดียวกันเนี่ยมีผลกับตรงนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นลอง playback ดูนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ครับแสง RGB ของเรานะครับ มีการเคลื่อนไหวเหมือนคอมพิวเตอร์จริง ๆ แล้วนะครับ ให้ภาพนี้มีความสมบูรณ์ขึ้นนะครับ จาก tutorial นี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเราสามารถใช้ภาพนิ่งภาพหนึ่งนะครับ มาสร้างภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ โดยการผสมผสานงานต่างๆนะครับ จากหลายๆโปรแกรมนะครับ เช่น Photoshop Blender แล้วก็มาผสมกัน ในโปรแกรม After Effects นะครับ ซึ่งภาพ final สุดท้ายนะครับ ผมอาจจะมีขั้นตอนอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ โดยใช้หลักการเดิมๆที่ผมสอนไปนะครับ สุดท้ายนี้ผมหวังว่า tutorial นี้จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจขั้นตอนต่างๆ ในการสร้างผลงานชิ้นชิ้นหนึ่งนะครับ เริ่มตั้งแต่วิธีคิด วิธีประกอบ วิธีสร้างเอฟเฟกต์จนได้ผลงานชิ้นสุดท้ายตามที่เราต้องการนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาเยี่ยมชม tutorial นี้แล้วเราเจอกันใน tutorial ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ